สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง The Growth Mindset นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนยังลังเล แล้วก็สงสัยหรือว่ามันจะเหมาะกับตัวเองหรือเปล่าเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ บางคนอาจจะมองว่าฉันมีเงินเดือนเท่านี้ ฉันมีรายได้เท่านี้ ฉันอาจจะไม่เหมาะกับการลงทุน หรือว่าฉันมีเงินออมเท่านี้ ฉันอยากจะแบ่งเงินที่ฉันหามาได้เนี่ยไปลงทุนนำเงินไปทำงาน แล้วก็อยากจะมี passive income ในอนาคตเหมือนคลิปก่อนๆที่ผ่านมาที่เราได้ลงไปนะคะว่ามันจะมีอาชีพไหนบ้างที่ให้เราเนี่ยสามารถที่จะนำเงินที่เราหามาได้เนี่ยไปลงทุนให้มันงอกเงยนะคะสำหรับเรานะเราก็เริ่มต้นจากการลงทุนในตลาดหุ้น อย่างที่เราพูดหลายๆคลิปแล้วว่าเราเคยล้มเหลวกับการลงทุนในตลาดหุ้นมาแล้วเมื่อหลายปีก่อน แล้วเราก็ห่างหายตลาดหุ้นนั้นไปเลย จนวันหนึ่งที่มันเจอวิกฤตโควิดขึ้นมา เราตกงานเราไม่มีรายได้ เราไม่มีงานทำเราก็มานั่งคิดแล้วว่ามันมีอาชีพไหนบ้าง ที่จะทำให้เราเนี่ยมีรายได้ณตอนที่เราอยู่ที่บ้าน ไม่ต้องออกไปทำงาน แล้วเราก็เจอหนึ่งอาชีพแรกก็คือยูทูบเบอร์ใช่ไหมคะ แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งเราก็เลยเราเคยอยู่ในตลาดหุ้นนี่ เราก็เลยเริ่มต้นปัดฝุ่นใหม่ มาเริ่มต้นเรียนรู้กับตลาดหุ้น เริ่มต้นใหม่ค่ะทุกคน สิ่งแรกเลยที่เขาอยากจะให้เราปรับเกี่ยวกับทางด้านการลงทุนก็คือ mindset ค่ะ mindset ของเรานี่แหละ ถ้าหากว่าเรามี mindset หรือว่าวิธีการคิดเกี่ยวกับการลงทุนที่ดีตั้งแต่ต้นเนี่ยเราจะไม่หลงทาง เราจะไม่เสียใจ และเราจะไม่หมดกำลังใจกลางทางเหมือนกับเราที่ผ่านมานะคะ วันนี้เราก็เลยอยากจะมาแชร์ mindset จากประสบการณ์ของเราทั้ง 5 mindset เนี่ยให้กับหลายๆคนที่อยากจะเริ่มต้นลงทุนบ้าง และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราอยากจะให้ทุกคนปรับเลยตั้งแต่ตอนแรกเลยก็คือ อย่าคิดว่าการลงทุนมันเป็นเพียงแค่ตัวเลขงบการเงินหรือว่าต้องจบบัญชีต้องจบเศรษฐศาสตร์มาเท่านั้นสำหรับเรานะเราก็บอกได้เลยว่าเราไม่ได้จบบัญชี เราไม่ได้จบเศรษฐศาสตร์ แต่ว่าเราอยากจะเรียนรู้การลงทุนในตลาดหุ้น เราชอบการลงทุนในตลาดหุ้น เราชอบที่จะนำเงินที่หามาได้ไปต่อยอดต่อไปทำยังไงก็ได้ให้มันงอกเงยขึ้นมา ให้เรามี passive income ในอนาคต ทีนี้เราก็มาดูทั้งหมด 5 mindset ที่เราได้สรุปมาจากประสบการณ์โดยตรงของเราสำหรับ mindset แรกเนี่ยอยากจะให้ทุกคนมองว่าการลงทุนคือการเดินทาง ไม่ใช่การเสี่ยงโชค อย่าคิดว่าการที่เราเริ่มต้นมาลงทุนในวันนี้นำเงินมาลงทุนในวันนี้เราจะรวยทันทีทันใด มันคือทางลัดที่จะทำให้เรารวย ตรงนี้ตัดออกไปได้เลยค่ะทุกคน ให้เราปรับ mindset ของตัวเองใหม่ว่าการลงทุนก็เหมือนกับการที่เราปลูกต้นไม้ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนำเมล็ดพันธุ์ก็คือเงินทุนของเราเนี่ยมาเพาะพันธุ์มาเพาะลงในดิน ลงในกระถาง เพื่อที่จะให้มันมีราก มีใบ เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆในทุกๆวัน ถ้าเราปลูกต้นไม้เราก็ต้องรดน้ำพรวนดินใช่ไหมคะ ใส่ปุ๋ย เช่นกันค่ะ การลงทุนก็คือความรู้ทักษะประสบการณ์ ต่อมาค่ะ mindset ข้อที่ 2 ก็คือการลงทุนมันมีความเสี่ยง แต่เราสามารถที่จะจำกัดความเสี่ยงนั้นได้ ไม่มีการลงทุนไหน หรือว่าทำธุรกิจอะไรที่จะไม่เสี่ยงไม่ขาดทุนเลย เราหลีกเลี่ยงไม่ได้กับคำว่าเสี่ยงกับคำว่าขาดทุน อยู่ที่ว่าจะเสี่ยงมากเสี่ยงน้อย ขาดทุนมากขาดทุนน้อย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับทักษะความรู้ประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้แล้วก็สะสมไปในทุกๆวันนะคะสำหรับเราเนี่ยเราก็พยายามที่จะเรียนรู้การลงทุนในตลาดหุ้นให้มากขึ้น และที่สำคัญค่ะสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นแล้วเป็นมือใหม่เนี่ย อาจจะมองหาเป็นกองทุนรวมก็ได้ ไม่ใช่หุ้นตัวเดียวโดดๆ มันอาจจะเสี่ยงสูงเกินไป เราก็นะกระจายความเสี่ยงก็คือกองทุนรวม กองทุนรวมยกตัวอย่างง่ายๆ บนตลาดหุ้นไทยของเราก็จะมีทั้งดัชนี SET 50 SET HD SET 100อะไรแบบเนี้ยเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ที่มีรายได้ดี มีเงินปันผลแบบเนี้ยมีหลากหลายธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจทางด้าน ICT อาหารเกษตร การเงินการธนาคาร หรือแม้กระทั่งกองทุนรวมต่างประเทศก็มีเช่นเดียวกัน อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ยังจำกัดความเสี่ยงของเราได้อยู่ดีกว่าเราไปลงทุนตัวเดียวโดดๆเลยในตอนแรก ต่อมาค่ะ mindset ข้อที่ 3 อย่าตัดสินการลงทุนจากผลระยะสั้น การที่เราขาดทุน การที่พอร์ตเราติดลบเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดนะ มันเป็นเรื่องปกติมากๆสำหรับนักลงทุน ย้อนไปข้อที่ 2 ก็คือการลงทุนมันมีความเสี่ยงอยู่แล้ว เสี่ยงมากเสี่ยงน้อยก็อยู่กับว่าเราจำกัดความเสี่ยงแล้วก็ยอมรับความเสี่ยงนั้นได้มากน้อยแค่ไหน อยู่ที่ว่าเราจะปรับ mindset ข้อนี้ยังไงสำหรับเรานะ อดีตที่ผ่านมาเราเคยขาดทุน เราเคยซื้อหุ้นแบบไหนตัวไหนที่ทำให้เราเนี่ยผิดพลาดตัดสินใจผิดติดดอย ขาดทุนหนีไม่ทันเนี่ยเราก็จะจดไว้เป็นบทเรียน และเราจะไม่กลับไปทำแบบเดิมอีก และที่สำคัญบทเรียนจากการขาดทุนในข้อนี้ที่เราได้มาก็คือ อย่าโลภถ้าเราโลภแล้วเนี่ยคือกำไรหายทันทีนะคะ ยกตัวอย่างรอบแรกซื้อได้กำไร รอบที่ 2 ซื้อได้กำไร รอบที่ 3 ถ้าเราเข้าไปอีกเพิ่มทุนเข้าไปอีกเนี่ยกำไรเราน่าจะเพิ่มขึ้น แล้วเราก็เข้าไปโดยที่ในระหว่างทางรอบที่ 1 รอบที่ 2 ที่เห็นผลกำไรแล้วเนี่ยไม่ take ออกไม่ทยอย take ออกคิดว่าตัวเองเนี่ยจะได้กำไรเพิ่มมากขึ้น ก็เลยนำทุนเข้าไป และก็อีกอย่างหนึ่งมือใหม่ ไม่ได้ดูทรงกราฟ และก็อาจจะลืมคิดไปว่าหุ้นมันขึ้นมาได้ มันก็มีลงมาได้เช่นเดียวกัน ผลก็คือติดดอย ขาดทุน หนีไม่ทัน เงินทุนจม ตรงนี้แหละมันอาจจะทำให้เราเนี่ยขยาดกับตลาดหุ้นไปเลยก็อาจจะเป็นได้เนาะ ต่อมา mindset ข้อที่ 4 ค่ะสำคัญมากๆก็คือ เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการลงทุน เงินทุนวันนี้ที่เรานำมาลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะมากจะน้อยเท่าไหร่ เราก็ต้องมีเป้าหมายแล้วก็แบบแผนที่ชัดเจน ถ้าเรามีเป้าหมายแล้วก็แบบแผนที่ชัดเจนแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเราลงทุนกับหุ้นตัวเนี้ยเพื่ออะไร เราซื้อหุ้นตัวเนี้ยเพื่ออะไร เพราะอะไร เราอาจจะมีแผนการลงทุนระยะยาว เพื่อไว้เกษียณเพื่ออิสรภาพทางด้านการเงิน เพื่อในวันข้างหน้าเรามี passive income เข้ามา หรือบางคนเป็นนักเก็งกำไรในระยะสั้นที่สำคัญก็คือ เราต้องมีแผนว่าเราเข้าเท่านี้ เราควรที่จะออกที่เท่าไหร่กำไรเท่าไหร่เราพอใจแล้ว พอจบรอรอบใหม่ หรือว่าไปหาหุ้นตัวอื่น หา sector อื่นอะไรแบบเนี้ยถ้าเรามีแบบแผนหรือว่าเป้าหมายที่ชัดเจนอ่ะมันจะทำให้เราเนี่ยไม่หลงทาง หรือว่าไม่หวั่นต่อข่าวหรือว่ากระแสใด ๆ อยากจะบอกทุกคนว่าจากประสบการณ์ของเรานะ ข่าวดีเนี่ยมันมักจะมาตอนที่หุ้นมันขึ้นมาแล้วกลางรอบแล้วจะท้ายรอบแล้วอะไรแบบเนี้ยถ้าเราเข้าไปซื้อเราอาจจะมีโอกาสติดดอยได้ก็อาจจะเป็นได้ อันนี้จากประสบการณ์โดยตรง เงินลงทุนเท่านี้ฉันเก็งกำไรเท่านี้เฮ้ยมันขึ้นมาขนาดนี้แล้ว 5% 10% 20% พอใจแล้วออกดีกว่า ในการเก็งกำไรในระยะสั้น แล้วก็ต่อมาค่ะ mindset สุดท้าย mindset ข้อที่ 5 ลงทุนแบบที่เราเข้าใจ แบบที่เราสบายใจค่ะทุกคน ไม่ต้องไปตามคนอื่นสำหรับมือใหม่เข้ามาในตลาดแรกๆเนี่ยแน่ละบางคนอาจจะแบบเฮ้ยต้องเชื่อคนนั้นต้องเชื่อคนนี้หรือว่าเพื่อนที่เขาอยู่ในตลาดหุ้นมานานและเขาแนะนำเรา แต่บางครั้งอะ แบบแผนหรือว่าเป้าหมายของเขาอะมันอาจจะไม่ใช่ ในแบบฉบับของเราก็อาจจะเป็นได้ เราอยากจะให้ทุกคนอะลองถามตัวเองก่อนว่า วันนี้ฉันเริ่มต้นการลงทุนในตลาดหุ้นเพื่ออะไร เพราะอะไร ไม่ใช่ว่าเพราะตามเพื่อน ไม่ใช่ว่าเพราะตามกระแส และถ้าหากว่าเราเลือกลงทุนแบบตามที่เราเข้าใจ ตามที่เราอยากจะเรียนรู้มันจะทำให้เรามีพลังบวก มีกำลังใจที่อยากจะไปศึกษาเรียนรู้ในตลาดหุ้นเพิ่มมากขึ้น อย่างสำหรับเรานะ ยกตัวอย่างเลยว่าเราลงทุนในแบบฉบับที่เราชอบในแบบที่เราเข้าใจเราชอบทั้งเงินปันผลเราก็อยากได้ เก็งกำไรในระยะสั้นเราก็อยากได้ เราก็เลยวางแผนการลงทุนของเราว่าพอร์ตนี้ลงทุนเท่านี้ฉันเอาไว้ออมนะ ออมหุ้นพื้นฐานดีมีปันผลระยะยาวนะ ฉันจะไม่ถอนออกมา ราคาโดนเทลงมา ฉันเข้าไปเก็บ พอ 1 ปี 2 ปี 3 ปี ฉันได้เงินปันผลกลับคืนมา ก็ไม่ได้เอาออกมาใช้ ก็เอาไปหมุนเวียนในพอร์ตนั้น แล้วก็อีกพอร์ตหนึ่งเฮ้ยหุ้นตัวเดียวกันนี่แหละ ราคาเนี่ยมันย่อลงมาแล้ว มันโดนเทลงมาแบบต้นรอบแล้ว ฉันก็อยากจะเก็งกำไรในระยะสั้นบ้าง เราก็วางแผนแบบนี้ก็เลยเปิดอีกหนึ่งพอร์ตเอาไว้นะคะ เงินลงทุนเท่านี้ ซื้อในราคานี้บวกขึ้นมาเท่านี้ พอเราได้กำไรส่วนต่างแล้ว เราพอใจแล้ว เราออก พอแล้วจบแล้วรอบนี้รอรอบใหม่ มันก็win-win ทั้งคู่อะไรแบบเนี้ย เราต้องหาตัวตนของเราให้เจอว่าเราชอบวิธีการลงทุนแบบไหนที่เราลงทุนแล้วเราสบายใจ พอร์ตแดงเราก็ยังอยู่ได้ เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยเราเลือกหุ้นพื้นฐานดีมีปันผลอยู่แล้ว และที่สำคัญค่ะ ความรู้ประสบการณ์ทักษะสำคัญมากๆสำหรับมือใหม่หลายๆคนนะคะ และสุดท้ายนี้สำหรับเราอยากจะบอกทุกคนว่าการลงทุนในตลาดหุ้น ไม่ใช่ว่าเราต้องมีเงินทุนหลักหมื่น หลักแสนหลักล้านเราถึงจะไปลงทุนได้ เราเริ่มต้นวันนี้ตั้งแต่หลักหน่วยก็ยังได้เลย หลักสิบหลักร้อย หลักพัน ได้หมดเลยจากประสบการณ์ของเราเนี่ยแหละเราถึงอยากจะบอกทุกคนว่าอย่าปิดกั้นโอกาสของตัวเอง ลองปรับ mindset การลงทุนของตัวเองใหม่ค่ะ และถ้าหากว่าคลิปในวันนี้นะคะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลาย ๆ คนที่ยังลังเลการที่อยากจะเริ่มต้นลงทุนอยู่ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป EP ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ